ต้อลมข้อเข่าเสื่อมซีสอันไหนรุนแรงแล้วก็รำคาญใจที่สุดนะ
ข้อเข่าเสื่อมรุนแรงกว่านะคะ
คือคุณหมอวินิจฉัยละฟันธงแล้วว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซ้ายหรือขวาครับ
สองข้างค่ะ
สองข้างพร้อมๆกันเลย
ค่ะเขาก็บอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดนะคะเพราะว่า
ถ้าอย่างนั้น
เวลากระดุกกระดิกอย่างนี้มันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
เจ็บ
เจ็บค่ะเจ็บลึกค่ะเจ็บเพราะ
ไม่เดินก็เจ็บ
เจ็บค่ะ
ยิ่งขยับยิ่งเจ็บ
เจ็บ
คือคุณหมอบอกถ้าไม่ไหวค่อยมาผ่า เปลี่ยนข้อเข่าซะ
ใช่ค่ะ
แล้วซีสที่ว่ามันขึ้นใหญ่แค่ไหนยังไงฮะตอนนั้น
ซีสที่ข้อพับนี่ฮะเจาะไป2 ครั้งครั้งแรก60 ซีซีนะคะครั้งที่2นี่40 ซีซี
อืม
ก็การเจาะ2 ครั้งนี้ไม่มีผลทำให้เราหายปวดและไม่มีผลทำให้เราลดบวม
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันค่ะ
พูดง่ายๆก็คือข้อเข่าก็เจ็บอยู่
ค่ะ เจ็บอยู่ค่ะ
ซีสก็ต้องมาเจาะออกไป
เจาะออกค่ะ
แล้วก็มีต้อลมด้วย
ค่ะ
ต้อลมก็คือการมองก็ไม่ค่อยดีได้อาศัยบิม
ใช่ค่ะ
จากน้ำมังคุด
ใช่ค่ะ
5 วันผ่านไป
ค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ
เปลี่ยนค่ะการอักเสบลดลง
แค่ 5 วันเหรอฮะ
จากที่ ฮะจริงค่ะอันนี้เป็นความจริงทุกอย่างที่ดิฉันพูดนะคะเพราะว่า ดิฉันก่อนที่จะทานอะไรเราจะศึกษาถึงจะลูกแนะนำมาเราจะเรียนรู้ว่ากินแล้วได้ผลไหม
อืม อืมฮึ
ใช่ไหมคะ แล้วก็5 วันผ่านไปพอวันที่6ลูกเขาเอาไอ้ สีชมพูมาให้แคปซูลให้ค่ะ
แคปซูล
ก็ตอนเช้าทานน้ำมังคุด1 ซองก่อนอาหารเที่ยงก็ประมาณ 10 โมง 11 โมงครึ่งเราก็ทานแคปซูลไป2 แคปซูลนะคะ
อืม
แล้วก็ก่อนนอนอีก2 แคปซูลนะคะ ไปประมาณ15 วัน
ที่ดีขึ้นก็คือตัวข้อเข่าเนี่ยรู้สึกได้อย่างแรก
ข้อเข่า รู้สึกได้ค่ะตั้งแต่ดิฉันบิมมานะคะสายตาดีขึ้นดีขึ้นเป็น
อันนี้กับต้อเลยเหรอฮะ
เยอะมากๆจากต้อค่ะเมื่อก่อนนี้นะคะใส่แว่นสวนเข็มไม่เข้าสวนยังไงก็ไม่ได้
อืมฮึ
จะต้องหาไอ้ที่ตัวช่วยที่มันเป็นไอ้ที่ร้อย
อ่าฮะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ 3 ทุ่มบางทีลูกก็บอกแม่ ไอ้เสื้อหนูตรงนี้มันลุ่ย เย็บให้หนูหน่อย
ลูกอายุเท่าไหร่ฮะ
<laughs> ลูกสาวอายุ40 กว่าแล้วค่ะ
ปตีตายเลยเนี่ย
<laughs> สนเข็ม
40แล้วยังจะมาให้แม่เย็บผ้าให้อีก
เขาสนเข็มไม่ได้ค่ะ แต่แม่สนนะ
ลูกสนไม่ได้แต่แม่สนได้
ใช่ค่ะแม่สนได้ค่ะอันนี้คือความเป็นจริงนะคะ
เดี๋ยวแม่น่าสนกว่าลูกละ
ทางนี้ไม่เห็น
60กว่าเนี่ยยังสนเข็มได้
ทางโน้นไม่เห็น
ตอนนี้จะย่าง68แล้วค่ะค่ะ
แต่ลูก โอ้
คนทางโน้นมองไม่เห็น
อันนี้เป็นผลพลอยได้ที่ไม่รู้ตัวเลยป่ะฮะ
อันนี้ความเป็นจริงค่ะเป็นผลพลอยได้เมื่อก่อน เล็งแล้วเล็งอีกเล็งเท่าไหร่ก็ไม่เข้า
อืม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 
ค่ะ ทุกวันนี้เย็บผ้าทุกอย่างแต่บางทีเห็นนะรำคาญแล้วก็ไปหยิบมาเย็บให้เขา
ครับทุกวันนี้เดินเหินได้
เดินได้สะดวกค่ะแล้วก็
ถ้า 100% ผมให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีฮะคุณวิภา
ร้อย ก็100%นะคะจริงๆจริงค่ะ1
จริงเหรอ
ปีผ่านไปตั้งแต่55 56ใช่ไหมคะ
อืม
พอปี57ซีสที่ข้อพับนะคะ มันก้อนโตขึ้น พอโตขึ้นเราไป MRI คุณหมอบอกว่า ผ่าตัดก็ไม่หายนะคะเจาะออกก็ไม่หายก็นั้นคือแน่นอนคือ
ครับ อืมอืม
เป็นคำตอบที่ถูกคือเพราะว่ามันต้องมาอีกแน่นอนก็ดิฉันก็กลับมาบิมสีเขียว
อ่าฮะ
เพราะว่ากระดูกเราไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะเมื่อก่อนถ้าเราบิมสีเขียวการปวดกระดูกจะรุนแรงขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ อ่า
แต่ตอนนี้ พอดิฉันก็เวลาท่านอาจารย์ออกทีวีฟ้าวันใหม่หรืออะไรเมื่อก่อนไม่ใช่ฟ้าวันใหม่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
เมื่อก่อนนี้รายการบลูสกาย
แล้วก็อ่านจากว่า ฮาบลูสกายค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะ เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งคือชอบอยากรู้ค่ะ ก็จะ อ่านบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ
อยากรู้ไม่ใช่โรคจิตฮะ <laughs> เป็นเรื่องดีฮะ
<laughs> ก็อยากรู้ค่ะก็เลยว่าโอเคคนที่เป็นซีสที่ปีกมดลูกหรือเป็นที่ตรงไหนที่มันมีซีสเขาลดลงได้ดิฉันข้อพับดิฉันก็ต้องได้นะคะ
<laughs> อ่าฮะ อืม
ก็ครั้งแรกๆตั้งแต่เดือนกุมภา57นะคะดิฉันก็ทานบิม ตัวสีเขียวนะคะ
ครับ
เช้า3ตอนนี้น้ำมังคุดลดค่ะ
อืม
ลดเป็นก่อนนอนค่ะเช้า3กลางวัน3แล้วก็เย็น3 ต้นๆนะคะแต่พอตอนนี้เหลืออยู่เช้า3ตอนเย็นก่อนนอน3
อืม อ่าฮะ ซีสก็หายไป
ก็เหลือนิดหน่อยแต่ไม่รุนแรงแต่ก้อนซีสที่คุณหมอบอกว่าไม่ต้องผ่าตัดออกผลที่ได้คืออะไรไหมคะ
อ๋อ
ดิฉันเดินนะคะเดินประมาณจากนี้ไปถึง
ท้ายห้อง
ออกประตูนะคะประมาณนั้นนะคะดิฉันขาเป๋นะคะ
อ่าฮะ
ไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรไม่มีแรงขา
ครับ
นั่นคือผลที่ได้คุณบอกว่าไม่เป็นเนื้อร้ายไม่ต้องผ่าคือผ่าได้แต่ผ่าแล้วมาอีก
มันก็จะมาอีกอืม
ใช่ค่ะเจาะได้แล้วมาอีก
อืม
แล้วท่านจะทำไหมคะดิฉันก็ไม่ทำ ใช่ไหมคะก็มาทานบิมนะคะตัดสินใจทานสีเขียวเลยค่ะ
อ๋อ แล้วผล
ผลก็คือยุบค่ะยุบ
อืม
แต่ตอนนี้ก็มีอยู่นิดเดียวคือเราต้องพูดความเป็นจริงใช่ไหมคะอยู่นิดเดียว
ก็ไม่ได้หายไปซะทีเดียว
1ปีผ่านไปใช่ค่ะแต่อาการที่ว่าขาเป๋หรือว่าขาไม่มีแรงหมดไปเดินได้ปกติ
ทุกวันนี้ทานสูตรสีอะไรอยู่ฮะ
สีเขียวค่ะเขียวเขียว3เช้าก่อน
แสดงว่าหยุดสีชมพู
หยุดค่ะเพราะว่าดิฉันไม่ปวดกระดูกแล้วนี่ค่ะ
ฮะไม่ปวดแล้วเหรอฮะ
เอาไม่ปวดค่ะ
โอ้โห
เอามีอยู่วันหนึ่งไปเดินดิโอลด์สยามนะคะเดินกับลูกสาวนะคะคุณอัญชลีนะคะ
ใครพยุงใครฮะ
ไม่ต้องใครพยุงใครดิฉันเดิน6 ชั่วโมงค่ะ อันนี้ความเป็นจริงนะคะ6 ชั่วโมงแล้วก็เดินรองเท้าส้นมีส้นด้วยค่ะ
ลูกสาวบ่นเมื่อย
ลูกบอกแม่เดินตั้ง6 ชั่วโมงนะเดินหาไปซื้อเสื้อผ้าไม่ได้ซื้อมาหลายปีแล้วค่ะ
ครับครับ
ก็6 ชั่วโมงเดินโดยที่ไม่ได้บ่นอะไรเลยค่ะ
อืมสงสัยอยู่ได้อีก2 ปีเลยฮะเสื้อผ้าที่ซื้อ <laughs> ขอบคุณมากครับคุณวิภาครับ
ก็ค่ะ